สระน้อยหลังบ้าน น้ำแห้งเบิด นี่ครับ น้ำแห้งสิเบิดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนครับ คือออกจับปลา น้ำสิแห้งเบิดแล้วครับ นกสิกินเบิดแล้ว ว่าสิถ่าฮอดสงกรานต์บ่ได้เลยครับ แป๊บเดียวน้ำลงวูบๆเลย ต้องเอาแล้วครับ นี่ต้องจับแล้วปลา เดี๋ยวมารื้อออกจับปลากันครับ มีปลาเหลือบ่รู้แม่นนกกินเบิดแล้วบ่ แมงดาก็มีนี่ โอ้ ได้แมงดานำครับตัวหนึ่ง
ว้าย บ่อย่าสว่าบ่ได้ลงทุนเด้อ
เลี้ยงลำบากเลยเนาะ
แล่นหาหญ้านี่ ทั้งน้ำมัน ทั้งเครื่องตัดหญ้า
มันค่อยบ่เหิง บ่ต้องคิดมัน
เออ นั่นแหละ เขาบ่มีหม่องเอา หญ้ากับหญ้าแห้งแล้งพร้อมกันเนาะ ฟ้าแผ่นเดียวกัน
เออ บ่อยากเว้าให้มัน
ไล่บ่ออก ผู้ลูกสาวอุ๋ยบอกขายเลย ขาย ขาย พอจอยเต็มที่แล้ว
จอย โอ้ จอยไหนแห้งอยู่
ว้าย คนบ่เคยลำบาก